ที่เห็นอยู่ด้านบนคือจักรพงษ์วิลล่าหรือชื่อเดิมวังจักรพงษ์จักรพงษ์วิลล่าหรือเดิมชื่อวังจักรพงษ์อายุ 116 ปี ออกแบบก่อสร้างโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนมาริโอ ตามันโย วังจักรพงษ์ตั้งอยู่บนถนนมหาราช ภายในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ย่านเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใจกลางกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในพ.ศ. 2451 โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเจ้าฟ้าจักรพงศ์พระราชโอรสพระองค์ที่ 43 ในรัชกาลที่ 5 และพระองค์ที่ 5 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปัจจุบันวังจักรพงษ์หรือบ้านจักรพงษ์อยู่ในความดูแลของหม่อมราชวงศ์นริศาจักรพงศ์พระธิดาองค์เดียวในพระองค์ชายจุล ซึ่งเกิดกับหม่อมเอลิซาเบธจักรพงษ์ณอยุธยา ซึ่งคุณหญิงนริศามีศักดิ์เป็นหลานปู่ในเจ้าฟ้าจักรพงษ์ครับหม่อมราชวงศ์นริศาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ บอกว่าทูลกระหม่อมปู่ทรงอยากมีบ้านอยู่ริมแม่น้ำจึงทรงโปรดให้สร้างพระตำหนักขึ้นเป็นวังจักรพงษ์ทรงใช้เป็นพระตำหนักเปลี่ยนฉลองพระองค์ก่อนเสด็จเข้าถวายงานในพระบรมมหาราชวัง แต่ไม่เคยประทับที่นี่ ต่อมาเมื่อเจ้าฟ้าจักรพงษ์เสด็จทิวงคต วังจักรพงษ์ได้ตกทอดเป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระโอรสพระองค์เดียวในเจ้าฟ้าจักรพงศ์กับหม่อมแคทรินณพิษณุโลก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงมีพระนามลำลองว่าพระองค์ชายจุล ประสูติที่ห้องแดงภายในวังปารุสกวัน ถือเป็นบุคคลเดียวที่ถือกำเนิดบนตำหนักวังปารุสกวัน ซึ่งภายหลังพระองค์ได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือชื่อ เกิดวังปารุสสถาปัตยกรรมสำคัญของวังจักรพงษ์คือพระตำหนักใหญ่ครับ เป็นศิลปะแบบคลาสสิกรีไววัล คือฟื้นฟูความงามยุคคลาสสิกออกแบบโดยมาริโอ ตามันโย เป็นสถาปนิกชาวอิตาเลียน หนึ่งในทีมนายช่างชาวอิตาเลียน ที่เข้ามารับราชการในสมัยปลายรัชกาลที่ 5 และเป็นผู้ที่ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคม